สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับมาดามอ้วนกลมนะคะ กับปรัชญาข้อคิดดีๆ ให้กำลังใจพลังงานบวกกับเอ่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในยุคสังคมปัจจุบันนะคะ เอ่อวันนี้ดิฉันก็ได้ไปเจอบทความบทความหนึ่งที่อ่านแล้วสะดุดตามากเลย ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยจ้า ในสมัยปัจจุบันนี้นะคะ คนเราก็จะมีความทุกข์กันหลากหลายรูปแบบ ทุกเรื่องเงินบ้าง ทุกเรื่องชีวิตบ้าง ความรักบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย่อมล้วนแล้วมีความทุกข์กันทั้งนั้น ดิฉันไปเจอข้อคิดดีๆ จากพระรูปหนึ่งเขาได้กล่าวไว้ว่า ความทุกข์เปรียบเสมือนการแบกก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเอาไว้ ระหว่างทาง ปากเราก็จะบ่นว่าหนัก พยายามเรียกหาคนช่วย บนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทำสารพัดวิธีเพื่อหวังให้สบายขึ้น แต่สิ่งเดียวที่เราไม่ทำก็คือ การวางหินก้อนนั้นลง เมื่อรู้สึกหนักจึงทำให้เราเกิดทุกข์ แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์นั้นกลับไม่ใช่หิน แต่เป็นเพราะการแบกหินนั่นเอง ดังนั้นวิธีที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ก็คือการวางมันลง พระรูปนี้ยังได้อธิบายอีกว่า เหตุแห่งการเกิดทุกข์เกิดจากความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ เมื่อไม่ได้ตามความสิ่งที่ต้องการ และเมื่อมีความทุกข์ที่ใจก็มักจะโทษสิ่งภายนอกเสมอ มากกว่าที่จะโทษตัวเอง แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าแท้จริงแล้ว สาเหตุแห่งความทุกข์นั้นอยู่ที่ใจของเรา และความทุกข์นั้นก็ยังคงอยู่ต่อไป หากเราไม่หาสาเหตุที่เกิดจากใจของเราได้ เพราะฉะนั้นนะทุกคนเรามีความทุกข์ได้เราก็ย่อมหาทางหลุดพ้นหรือต้นเหตุปัญหาของทุกข์ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในบางเรื่องปล่อยวางสักบ้าง ก็จะดีนะคะ ดังเช่นคำที่ว่า ปล่อยวางจากทุกข์ชีวิตก็สุขได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ